ผีตัวแรกเราแต่งอยู่ ตัดไปที่ฉากมึงนะฉากมึงก็คือแค่เดินมาช็อตหน้าใกล้ๆครับอะเห็นมีสองทีไอหมวกน็อกหล่นแล้วมึงก็ล้มมาอย่างงี้ นี่ประมาณนี้มึงจะล้มมาประมาณนี้แล้ว
เนี่ยต้องถ่ายเดี๋ยวปอนเนี่ยผู้กำกับที่ทุ่มเท
เห็นว่ามันเห็นรออะไร
ฟินอีก ฟินได้อีก ฟินได้อีก คิวิโรโตริโกรินะกิสมา
เทสไปก่อนเฮีย
ก็ยังไงงวดนี้ขอ3ตัวตรง
ไม่บอยไม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดี
นี่
อะไรอ่ะ
นี่ครูบาเนี่ย
ปิดตา
ปิดตาของกู
โทษ
ไอ้สัตว์
ขนาดลิ้นมันก็ยัง เนี่ยเอาปากเลยเหรอโอ้ยทุ่มเทจัด
<laughs>
ครับผมออกกองวันนี้คลิปรณรงค์อันนี้เป็น vlog เบื้องหลังเหมือนเดิม vlog
เบื้องหลัง
เคยใส่ไหมเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวมีเพื่อนมาอีก location แถวๆนี้แหละ
แล้วใส่สบายไปเลย ใส่ไปเลยแล้วก็สบาย นี่
แต่ว่าต้องแข่งกับเวลาเพราะว่าเดี๋ยวน้องสาธิตจะเรียนจบแล้วเดี๋ยวรถจะเยอะจะถ่ายลำบาก
คืออยาก ใช่ จริงๆมันต้องเนี่ยแค่นั้นอ่ะ
เดี๋ยวหนีมาก็ได้
อันนี้มันเอาไว้กัด
นี่คือชุดไทย
ยังไงก็ได้
นี่ โปสเตอร์
อุ้ยเอาดีๆของเขามีครูมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ต้องบอกก่อนว่าเราจะรีบถ่ายซีนเพื่อนก่อนเราจะได้ไม่รบเวลาเพื่อนไม่รบกวนเวลาเพื่อนมากเดี๋ยวซีนเราเนี่ยต้องถ่ายอย่างนี้เนี่ยยาวๆรอตากล้อง
วังนี้เล่งเป็นอะไรครับ
เป็นผี
เป็นผีเดี๋ยวมึงต้องมีทาแป้งด้วยใช่ไหม
มี
ก็คือขอเป็นไอเนี้ยประสิทธิโชค
ไม่ใช่เพื่อน
แล้วเป็นตัวเท่านี้ตัวเท่านี้นี่รับบทไอมารับบทเป็นอะไรนะเด็กแว้นวะ
รับบทเป็นอันนี้
เป็นหมู
เป็นคนขายยา ให้บอล และเป็นม้าล่อสายตำรวจให้มึงโดนจับ
อันนี้เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้แล้ว
เบื้องหลังนะครับ เฮียมาละ
ส่งให้อ้อมเลย
ไหนดูเล็บหน่อยเด็ก เนี่ยนี้ที่จะต้องแต่งเป็นวันนี้
ให้เห็นหน้าปอนด้วย
เลยเหรอ
ปอนเทียบกันนี้เทียบกันนี้เทียบหน้า
ได้อยู่
คืออันนี้ทาเพื่อให้มันขาวหรือว่า
สวยไหมสวย
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ยามิชลินหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไอตัวอ้วนๆเหรอนะ เอาจริงเหรอ
มันไม่
มันไม่เป็นไรมันแต่งเป็นผีแล้ว
ตัวแรกเราแต่งอยู่
เดี๋ยวนะผีตัวแรกเราแต่ง
ผีตัวที่สองไอเอิร์ธไง
มีผี มีมึงต้องแต่งไหม
ลืมตาให้หน่อย
กูแต่งเหมือนกัน
อ๋อ
ลืมตาให้หน่อยปอน
ขโมยของอ่ะ
นั่นแหละไปเพื่อนต่อไปไปผูกตรงนั้นหน่อยดิ ไปดิไป
เอาจริง
ตอนนี้เราเซตฉากเรียบร้อยนะครับกว่าจะมาเป็นคลิปรณรงค์ เซตฉากแล้ว วันนี้ได้ตะกล้องมือฉมังมาเดี๋ยวนี่มือฉมังมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ดีครับวันนี้
คนเลวมาแล้วครับ
จ้างงานนะครับไอ้
กลัวผีนะครับ
ฝากไอ้นี่เนี่ยเพจ
ฝากด้วยครับ ฝากเพจติดฟิล์มด้วยนะครับ
ดีฟิล์มนะครับได้
เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะเผื่อน้องๆคนไหนอยากถ่ายรูปปริญญาอะไรเงี้ยเฮ้ยต้องเป็นพี่ดิ
นี่ พี่
แต่กูแก่แล้ว
แก่แล้ว ไปพับเพื่อนลองผูหน่อย
มันต้องผูกแบบพร้อมกันเลยปะ
ผูกอ้อมแล้วก็แบบว่าอ้อมต้นได้ป่าวะ
ได้
เออถ้าผูกพร้อมกันทีเดียว3 อันเลยน่าจะได้ป่ะ ได้ปะ
ได้
อันนี้จะเป็นทูบเก่าๆ ได้ปะ
ไม่มึงเปิดกล้องอยู่ปะเมื่อกี้พี่เดียบอกว่า
ดูนะ
ผีต้องหน้าขาวกว่านี้กูเลยบอกแป้งกูเลยบอกว่าอ่ะแล้วอย่างนี้ต้องทาใหม่ไหมไม่ต้องกูบอกปุ๊บ แต่ว่ากูว่าต้องทาใหม่ต้องแต่งใหม่ แต่งใหม่
เดี๋ยวดูบทก่อนซีนแรกฟังหน่อยป่ะ มา เดี๋ยวตัดไปที่ฉากมึงนะฉากมึงก็คือแค่เดินมาขึ้นรถ อันนี้คือรถใช่ไหมคือมึงกำลังจะกลับบ้านเดินมาขึ้นรถแต่มึงไม่ใส่หมวกน็อคขี้เกียจใส่แล้วมึงก็ ปิดกุญแจกำลังสตาร์ทรถแล้วเสร็จปุ๊บแล้วมึงก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วมึงก็กำลังจะออกแล้วเอาขาตั้งขึ้นเสร็จปุ๊บเอ้าโทรศัพท์มึงหล่นอยู่ข้างล่างนึกออกไหมโทรศัพท์มึงจะหล่นอยู่ข้างล่างแล้วกูจะฉายไปเฮ้ยจะเก็บโทรศัพท์มึงก็จะเก็บโทรศัพท์ปุ๊บแต่มึงลืมว่ามึงสตาร์ทรถแล้วแล้วมึงเอาขาตั้งขึ้นแล้ว แล้วมึงก็ล้มตรงนั้นล้มเสร็จปุ๊บ
เอาแล้วกูอ่ะค่อยโบก
ยังตอนนั้นยังไม่โผล่ กว่าจะมาเป็นคลิปรณรงค์นะครับมันต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย กุญแจอยู่ที่รถนะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเดินโคตรกวนตีนเลยอะ
อันนี้มึงประมาณนี้เดี๋ยวมึง คือมึงมาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมึงก็ ปุ๊บ ขึ้นมาแล้วสตาร์ทรถเสร็จแล้วแล้วกำลังจะสตาร์ทไปเอ้า เอาวางโทรศัพท์กูไว้หน่อยสมมติวางโทรศัพท์ไว้ เอ้าเหี้ยโทรศัพท์หล่นเนี่ยแล้วมึงลงเลย ออกไหม
อ๋อลงเลยเหรอ
ได้แล้วก็เดี๋ยวรถกูจะเซ็ตไว้ประมาณนี้รถก็จะล้มประมาณนี้ รถจะล้มประมาณนี้แล้วก็ไอ้หมวกน็อคหล่นแล้วมึงก็ล้มมาอย่างนี้ นี่ประมาณนี้มึงจะล้มมาประมาณนี้แล้วกูจะถ่าย insert แบบหัวไอ้หัวมึงอะใส่อย่างนี้ มึงออกปะ แล้วหมวกน็อคมันอยู่ตรงนี้มันก็แสดงว่าทำไมมึงไม่ใส่หมวกน็อค แล้วมึงก็นอนอยู่อย่างนั้นแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะถ่าย สองฉากคือฉากแรกอะหัวลงแล้วก็ฉากที่สองคือ ในความคิดกูกูจะบอกว่าเนี่ยถ้ามาใส่หมวกน็อคแล้วมึงก็มีฉากหนึ่งที่มึงถ่ายอย่างนี้ใส่หมวกน็อคแล้วมึงก็ทำหน้าฟินตอนล้มอ่ะสมมติว่ากูใส่อย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อล้มแล้วหน้าวิน
เออ ไม่เป็นไรเพราะว่าใส่หมวกน็อคไม่เป็นไรแค่นั้นจบฉากมึงมีแค่นี้แล้วก็มีฉากนอนแล้วมีเพื่อนมามุงแล้วก็เดี๋ยวมีฟิล์มมายืนตรงนี้แค่นั้นเองจบ
อ่า
ประมาณนี้เพื่อน
โอเค
มึงรออยู่นี้ได้เดี๋ยวรอไปเรียกเพื่อนมาถ่าย
เออเนี่ย เอิร์ธเอาอีกไหมคนมุงอ่ะ
อะไรวะ มันเดี๋ยวมันจะเต็มเฟรมมาดิ
เอาแค่สองคนเหรอ
ใช่ สองคน ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เบื้องหลัง
โฟกัสอะนึกออกปะ
โกโก้
ต้องโฟกัสที่ครับ
อ่ะอันนี้ตัวประกอบไทยมุง ไป
คนไทย
ไปเดี๋ยวไทยมุง ตัวประกอบคนไทย
เดี๋ยวแม่งจะลบอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวฉากที่ไม่มีฟิลเตอร์แม่งไม่เหรอวะต้อง
มันซูมไม่ได้ใช่ไหม
ก็นี่ไงซูมที่มึงทำอยู่
ตรงไอ้มุมมองที่กูมองคือไอ้พับเดินขึ้นมาบนรถแล้วเดี๋ยวออมกับเบนซ์เดินผ่านตรงนู้น
กำลังออมกับแบม
ไอ้ กับแบม
เดินผ่านมา
เดินแบบเดินกำลังจะไปข้างหน้าอย่างเนี้ยแล้วเห็นพับเฮ้ยเราไปช่วยแล้วก็แบบโทรครับไอ้ทำเป็นโทรแต่บทมามันไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วประมาณนี้เข้าใจไหมโอเค
ออกไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออนี่ไงเบื้องหลังสุดวุ่นวายนี่กูได้แล้วหนึ่งช็อต <laughs> เดี๋ยวช่างกล้องที่ทำขาตั้งกล้องไม่เป็น
งงเลยกู ที่ว่าตั้ง
เดียผู้กำกับที่ทุ่มเทที่สุด <laughs> เฮ้ยอันนี้ผี
มันแค่นี้นะพี่คือแค่แบบแค่มันขึ้นคล่อมรถปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆเลยแค่นั้นเอง เอาเจ้านะ เอาเลยหนึ่ง สองสาม action เอาเลย เนี่ย cut เลยแค่นี้แหละก็ควักมือล้วงกุญแจในกระเป๋า
ก่อนหลังหมด
แล้วเดี๋ยวโทรศัพท์กูร่วง ถ้าร่วงแต่ไอ้ถ้าร่วงไอ้ร่วงแต่เคสมันจะเห็นปะ
ล่วงแต่เคสเหรอ
เออ
ใช่ไก่
เข้าใจ
ไวไวไวอย่างเงี้ยไวอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดิมันเห็นนะ
เด้งจัด แบบไวๆอย่างเงี้ยปุ๊บ
มันเห็นไอ้เหี้ยไม่ได้
ทุนเมื่อเราโทรศัพท์กูไป
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นผี ผีมาถ่าย ผีมาถ่ายเบื้องหลัง
เนี่ยเดี๋ยวมึง
ตอนรถมึงไงป้อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายจริงไอ้สัตว์
ดูแล้ว
เออเดี๋ยวตายขึ้นมาสภาพนี้ลำบากอีกไอ้เหี้ยใครเขาเจอ
ควรอย่าดูผีดิ อย่าดูผีดิ เอาเบื้องหลัง
รอรับข้างล่างได้ปะล่ะ กูรับเอง
เข้าหน้ามึงอะ
นี่เนี่ยอันนี้ต้องถ่ายเดี๋ยวปอนเนี่ยผู้กำกับที่ทุ่มเท
เห็นป่ะมันเห็น
รอล่ะ
เห็นปะ
กูกล้องกูไม่กล้องพี่เห็นน้องกล้องพี่เห็นมาเดี๋ยวนี้ให้ มึงต้องเลิกชันเข่าก่อนตอนแรกเออ
เอายัง
หนึ่งสอง
2 1
แล้วมือ
ได้ป่ะเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็มาไอ้ใกล้ๆมือสตาร์ท
โอเคโอเคได้
เก็บสตาร์ทตอนเยอะมาก
ไอ้เหี้ยนี่อยากตายจริง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไอ้ผี
ได้เป็นผีจริง
โอ้มีแต่คนเป็นห่วง ดีใจอ่ะ
เอาแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่ได้กดเลย
อ๋อไม่ เอ้า บอกพัดแล้วมึงก็มาถ่ายตรงนี้ ได้พับเดี๋ยวอันเนี้ย มึงจะอยู่นอนอยู่กับพื้นเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีฉากที่หวยพับกำลัง ปึ๊บเงี้ย ค่อยๆช้าๆ slow slow
ครับต้อง slow ด้วย
ที่ลอง โผล่พื้น
กูต้องใช้ป่ะ
ไอ้พับจังหวะที่มึงลองนอนมึงไอ้มึงไอ้ต้องนั่งมานะมึงแค่ slow slow อย่างงี้
ก็ต้อง slow อีก
แค่นี้ slow slow โอเค
เอากูต้องทำ
ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไว้
ตอนนั้นตกใจเฮ้ย เป็น ไม่เป็นไรแล้วก็เอาหัวเด้งขึ้นมานิดนึง
ไม่พอไม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่าไม่เนียนเลยนะ
วันนี้สมมติว่า ไอ้พับมึงลงไปว่าแบบเนี้ย
มัน
แบบว่านุ่มไอ้นุ่มไปเลยแล้วแบบว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
ได้ ไอ้เหี้ยดูกูเด้งเมื่อกี้ดิ
ไม่ไหวเลยหัวเป็นลูกบอลเลย ฟิน ฟินหน่อยฟินหน่อยทำหน้าฟินหน่อย
ฟินอีกฟินได้อีกฟินได้อีก
มึงลองอย่างเงี้ยแบบไม่เป็นไรเว้ย
ได้
ขอที่ เอามานอนก่อนเลยนอน 3 2 1เอา ไม่เป็นไรเว้ย
นี่เบื้องหลัง เบื้องหลังสุดตะการตา
เดี๋ยว action แล้วเข้าไปเลยนะ เดี๋ยว action แล้วเข้าไปเลย ไอ้ไม่ต้องหันหลังก็ได้มันอยู่นี้ นี่ในห้องกับนี่
เดินดีๆนะจ๊ะแม่ยานาง
กับอ้อมต้นนี้ต้องอยู่ฝั่งนู้น
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเป็นคนขอหวยนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราเป็นเอ็กต้านะคะกองธน
นะคะ เฮ้ย ดารา ทำไมไม่แบ่งกันวะ ไม่เป็นไรอ่ะ สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่ามีเมีย
ไม่พูดเงี้ย
แป้งอะ
แป้งอยู่ตรงนู้น
วันนี้นะคะเราจะ
ไอ้แป้งที่แต่งหน้าอยู่ไหน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะวอล์กเป็นคนขายหวยไม่ใช่อะไรนะขอหวย เป็นคนขอหวยกันนะคะซึ่ง ถ้าได้จริงจะให้เอิร์ธมาถวายน้ำแดงอีกรอบ
ขอจริง
สรุปเข้าฝันกูคนเดียวกูกลัวไม่ป่านต้องพูดด้วยไม่ใช่เหรอ ขอสามตัวขอสามตัวเว้ย ขอสามตัวตรงนะคะ ถ้าถูกสามตัวตรงได้10,000 อัพจะมาถวายน้ำแดง หนึ่งขวด
สรุปได้จริงค่ะต้นนี้มีของๆถ่ายทำละคร
พูดจริง ถ้าหนูถูกแล้วมันได้สามตัวตรงจริงหนูจะถวายน้ำแดงหนึ่งแพ็ค
ต้นนี้
ต้นนี้ ถ้าหนูได้ ไม่รู้แต่ว่าถ้าหนูได้จริงๆหนูจะมาถวายน้ำแดงหนึ่งแพ็ค
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา vlog ถ่ายกองธนาพาเพลินนะคะเนี่ย
มีเข็มขัดและยังหลวมนะ
ไม่ยังอมนะยังหลวมยังหลวมอ่ะฝากเตือนดิ
เข็มขัดไม่ได้ช่วยอะไร
แม่
หลอกผีมึงหลอกผีแล้วเหรอ
พี่ลองหน่อย
เจอกันครับพี่หอมนะ
มา ช่วงนี้เรากำลังปิดไมค์กันนะคะทุกคน อันนี้ sleeping นะคะ อันนี้ติดฟิล์ม
อันนี้อะไร
อันนี้เทคพิกไลดิสเหลือมาเดี๋ยว
เทวีอะไรดิดเย้
ใครเป็นคนพูด
สายป่าน
แต่ป่าน
ต้องพูดด้วยเหรอ
ไว้แอบตรงนี้ได้ไหมแอบตรงนี้
ตอนนี้นะคะกองของเราก็กำลัง
อุ้ยคิมิโนโตะได้ป่ะดีไหม
อันนี้ปะเอฟเฟกต์กระจายหัวใจอ่ะ คิมิโนโตริโกนินาคิชิมา
test ไปก่อนเฮีย
มึงมาถูเอามือไอ้มือเพื่อนอ่ะ
ไม่หลุด
ให้ป่านเอ้ยให้ใครถูกดีวะให้อ้อมถูกก็ได้แล้วป่านพูด
วันนี้ขอสามตัว
เจาะไปที่
วันนี้เราจะมา
ตอนถูได้ปะ
ก็ยังไงงวดนี้ขอสามตัวตรงนะคะ
พูดมันมีแค่นี้เองวะได้ยินไหมโตฟังสิ ขาวแบบขาวโพลนเลย ขาวแบบขาวยัง แต่ในเดที่ไม่ใช่นะไอตอนแรกที่คิดว่าน้าเพราะว่าตอนนั้นผมยาวแต่ลืมไปว่า เป็นผีรุ่นพี่ที่กูตายก่อนมึงอะเนี่ยกู
เออมันดูเหมือนผีเนาะพอมีอะไรตรงแก้มนิดๆหน่อยๆแล้วอะ ดูของกูดิ
อ๋อมันอันนี้แปะที่หัว
เออแปะ
อันหัวกันเนี่ย อันหัวมึงไงดีวะ
หน้าผากเหรอ
เออบอลไอบอลพลาดเหมือนนักมวยอ่ะ
มึงไอ้นับโปงคงติดอ่ะ
ไอ้อ้อมปากซีดด้วยอ่ะ
นั่นเป็นเบอร์อยู่นะเว้ย
อันนี้ผสมน้ำอ่ะ
มา
ผีรุ่นพี่ ผีรุ่นน้อง
เดี๋ยวผม
ผีบียูยูอ่ะ
ไม่เลิศเลย โยมเล่าวันนี้
ยมแล้ว
แก้มไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวที่เหลือจะเป็นไดล็อกเออกับปอนยาวๆเลย
นี่ก็ได้เลยนะ
ได้แล้วเพื่อนแค่นั้น
เลยนะ
ได้ถอดชุด เสร็จแล้ว ต่อไปรับหน้ากูตกใจหน่อย
จ้าสวยมาก
แก้มที่น้องเขาบอก
จับรถอย่าพึ่งทำไม
คนแต่งหน้าให้
เออก็รู้อยู่
ให้เลือกระหว่างคนติดยากับผี มาแล้วคนติดยา
ทีมมาแล้วครับคนติดยา
ผีคือเราโหวตกันเอง
ห้องสาม action เอาเลย เนี่ยคัดเลยแค่นี้แหละ
3 2 1
Action เออประมาณนั้นก็ได้
3 2 1
ฟินฟินฟินไม่เป็นไรแล้วก็เอาหัวเด้งขึ้นมานิดนึง ไม่ปล่อยไม่เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดิ
ฟินอีกฟินได้อีก
มึงไม่ไอ้ภาพมึง2 1 Action โอเคอยู่นั้นก่อนฟิล์มมาแม่นางมาแล้วแม่นาง
แม่นางมา
แล้วลงไปแล้วก็ทำเป็นโทรศัพท์นะ3 2 1 Action เลย cut
ขอเธอสามตัวตรงว่าน่าจะซื้อน้ำแดงมาถวาย
ไม่น่าคน
ของผมเองพี่เอาไม่ต้องพูดเหรอ
อ้าวเฮ้ย ตายเมื่อไหร่เนี่ย
ขอไม่เผื่อมองกล้องมีเหี้ย เอาไป
มึงคุยกับกูปกติเลย
กูอะแบบว่า
ซ้อมอ่ะเฮ้ยตายเมื่อไหร่เนี่ย
วันก่อนเองพี่ขี่เร็ว
โอ้ยบาท
บาท
เดี๋ยวมีคนตายเพิ่มดูไอ้นู่น โอเคนั่นแหละ มึงหาไปก่อนมึงหาไปนู่นเราดูอยู่ นั่นไง แม่นไหมล่ะกู
ไม่หรอกพี่อันนั้นอะไร
ถึงไหนแล้ว
แม่นอย่างเฮียอะไรล่ะอันนั้นมันแม่ย่านางแล้ว
นั่นไงกูแม่นจริง
เฮ้ยเอากูต้องไปต่อเลยเหรอ
เออ
มึงบอกว่าค่อยมันขับแบบนี้มันขับ40มาตั้งแต่ปี
นั่นไงแม่นจริง
แม่ย่านางไม่ช่วยเยอะ
มึงต้องไป
ไม่ก็ไอ้สัตว์ก็มันพูดมาอย่างเงี้ยเอาจะเอาช็อตนั้น
เอา
ช็อตที่กูต้องวิ่งไปใช่ไหม
เออเอาตั้งแต่ตอนนั้นใหม่เลยนั่นไงแม่นางไม่ช่วยเลย ครับอ่ะตรงนี้ไปหยิบบทมาให้กูหน่อยกูจำบทไม่ได้
3 2 1
อุ้ย ขี้ ได้ปะ
โอเคไหม
แต่ว่ามันพอมันแบบ
กูอยากได้ยินเสียงรถอะหรือว่าค่อยไปอัดแยก
เฮ้ยนี่สมเด็จนี่
สมโดด
นี่ครูบาเนี่ย
สักอย่างหนึ่ง
นี่
แค่นั้นเพราะเดี๋ยวกูไปตัดเสียงแล้วกูใส่เสียงเอา
พุทธทั้งพวง อุ้ยนี่สมเด็จนี่
สมโดด
นี่
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
พระพุทธคุณทั้งพวง
อุ้ยนี่สมเด็จนี่
ผมโดด
นี่ครูบาเนี่ย
ปิดตา
ปิดตาของกู
โทษ
ไอ้สัตว์
มึงเหมือนดูละครเลยนะมึง
มึงอยู่ไกลกูเกินเอาไหนดิ
ไม่เพราะว่าฉากไอ้ที่มันมาเพราะเรายืนห่างกันอยู่
อุ้ยนี่สมเด็จ
ผมโดด
นี่ปิด ตา ไปรอบเหี้ยเอ้ยมึงผ่านกัน
เอาแบบว่าข้างหน้าข้างหน้าแม่
ขอแบบฮาๆมึงไอ้ปอนอย่าเพิ่งดู ไอ้ปอนอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวมันไม่ฮา ไอ้ปอนมึงหันหน้าไปทางอื่นก่อนไอ้เดี๋ยวมันไม่ฮา เนี่ยนี่
เอาปากเลยเหรอโอ้ยทุ่มเทจังเลย เอาตาหน่อยตาหน่อยให้มันแบบขาวๆอ่ะ เคเพื่อนเนี่ย รอเราเอาการ
ไปยัง ไอ้สัตว์ขาวยันลิ้น
เอาใหม่กูต้องขำหลังจากที่มึงบอกขาวยันลิ้น
สัตว์ ขาวยันลิ้น กูมองกล้องเปล่าวะ อย่าประมาทกับ mobile phone เพราะว่าเพียงแค่คลิกเดียวอ่ะ อาจจะไม่ได้กลับมากด phone อีกเลย เดี๋ยวกูมา
ไปไหนพี่
ไปล้าง
ต้องไปไหน